สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถนะคะมื้อนี้ก็มานะคะ พี่น้อง ไปออกงานวันที่สองนะคะ วันนี้ก็ วันที่สองกับเมื่อวานลงคลิปไปกะหลายคนแห้งเขามาถามว่า เจ้าเกี่ยวเขาพันธุ์อิหยังอันนี้ก็เป็นพันธุ์อันนี้เป็นข้าวเขาก็ขอนะคะอันนี้เป็นข้าวก็ขอ แถวอันนี้เป็นหน้าลุมนะคะเข้าไปเกี่ยวเป็นแถวหน้าโคกโคกขี้หินนะพี่น้องเพิ่นจะฮิตแถวบ้านเพิ่นฮิตใส่ข้าวเจ้าเบียร์ลีโอนะคะพี่น้องหลายท่านถามเขามาว่าอันใส่ข้าวหยังอะนะพอเห็นหลายคอมเมนต์เมื่อคลิปนี้ก็สิมาตอบว่าเฮาใส่ข้าวหยังนะคะ พี่น้องเป็นข้าวเจ้าเบียร์ลีโอนะคะ พี่น้องหรือว่าแล้วแต่พื้นที่เพิ่นก็สิฮ้องบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฮ้องบ่คือกัน เจ้าเบียร์ลีโอแถวบ้านข่อย ถ้าเป็นข้าวเจ้า เจ้าอีหยังวะ เจ้าจัสมินบ่เป็นของหน้าปังน่ะ เพิ่นบ่ซื้อนะคะ เพิ่นซื้อแต่ข้าวเจ้าลีโอนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวดิบเพิ่นก็ซื้อนะคะ แถวบ้าน เมื่อวานนี้อยู่ที่มื้อละร้อยหกสิบนะคะ พี่น้องนี่ อยู่ที่มื้อละร้อยหกสิบมื้อนี้ก็ลุยงานคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ข้าวเจ้าเบียร์ลีโอ อันนี้ก็เป็นข้าวก็ขอนะคะ พี่น้องข้าวก็ขอ ข้าวเจ้าเบียร์ลีโอก็ไม่เยอะน่าจะร้อยร้อยกว่าไร่นะคะ พี่น้อง งานเท่าบ่หลายแต่แถวบ้านน่ะ ใส่เยอะนะคะ แต่รถก็เยอะเราก็แต่ละปีเราก็จะได้ประมาณร้อยกว่านะคะ พี่น้อง บางเทื่อก็ฮอดบางเทื่อก็บ่ฮอดนะคะ พี่น้อง เอาอันหมุนอันนี้ขึ้นซอยเพิ่นก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นศูนย์พี่น้อง